รถ Honda Civic นะครับ พัดลมไฟฟ้าทำงานตัวเดียวนะครับ ทำงานตัวเดียว เดี๋ยวเรามาเช็คกันดูก่อนว่าพัดลมตัวนี้ สัญญาณไฟมาไหมนะฮะพัดลมเสียไหมนะฮะเดี๋ยวมาดูกัน ก็ แอร์เย็น 16.4 นะครับ ตอนเช้า 28 พัดลมไฟฟ้าทำงานตัวเดียว High Pressure อยู่ 200 นะอยู่ที่ 200 ถ้าร้อนๆ อุณหภูมิ 30 กว่า ก็ระบายไม่ทันแน่นอน ก็ถอดเอาพัดลมตัวใหม่เสียบเลยนะฮะ พัดลมตัวใหม่หมุน ระบบไฟมาปกตินะครับ พัดลมไฟฟ้าเสีย นะฮะก็ อะไหล่มีนะฮะมีครบนะมีครบ ถอด รถใช้งานมา 167,185 กิโล อยากทำมาอย่างพ่อกันนี้
อันนี้คือกลิ่นมันมีกลิ่นเหม็นเปรี้ยวครับ
กลิ่นเหม็นเปรี้ยว
มาใช่ตอนแรกคือผมเอาเข้ามา
นะเช้าแอร์เย็นแต่กลางวันเนี่ยถ้ารถแดดร้อนๆนะหรือว่าจอดติดเนี่ยแอร์จะไม่เย็นละเพราะว่าการระบายความร้อนบดีนะการระบายความร้อนพัดลมทำงานตัวเดียว
ครับ
นะสองอาการเป็น Honda หลังเปลี่ยนมอเตอร์นะฮะเปลี่ยนมอเตอร์พัดลม พัดลมทำงานเป็นปกตินะครับ ทั้งสองตัว หลังเปลี่ยนมอเตอร์พัดลมนะฮะแล้วก็เติมน้ำยาเพิ่มให้นะครับในรถ จากความเย็น 10 กว่าองศาลงมาที่ 6 องศา 7 องศา ค่าความร้อนระบบแอร์อยู่ 175 นะครับ ลงมาที่ 6 องศา แอร์ตัด ลงมาได้ 5.6 นะ ทุกอย่างแอร์ตัดต่อทำงานปกติทุกอย่างแล้ว